ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมากินเลยนะครับผม ตำหนวดหมึกครับพี่น้อง มีแต่หนวดใหญ่ๆพี่น้อง เผ็ดๆแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้พ้อกัน บ่แม่นว่าหลายมื้อ <laughs> เป็นอาทิตย์พี่น้องเอ้ย ย้านพี่น้องลืมอยู่ <laughs> ลืม ห้องโต๊ะพี่น้อง กรุบๆดีพี่น้อง <laughs> ใส่กับผักชีพี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องฝนก็ตกดีครับ มันเป็น ต่างจังหวัดบ้านเฮาก็ เริ่มไถไร่เนาะพี่น้อง ปลูกมันเนี่ย สมัยตะกี้ก็ ปลูกปอบอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้คือสิบ่มีแล้วเนาะ <laughs> บ่ได้ใส่กระสอบป่านแล้วติ แม่งเจาะ <laughs> เพิ่งมื้อนี้เพิ่งมา ว่างถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิได้ ไล่ตอบคอมเมนต์พี่น้อง <laughs> จวดครับ สงกรานต์ก็2 ปีแล้วพี่น้อง บ่ได้น้ำ <laughs> บ่ได้กลับบ้านครับ พอน้องสาเจ้ สูบปลา หว่านแห อันถนนใหญ่ๆเลยพี่น้อง บักซี่นี่ขึ้นฮอดแกงอ่อมปลาเนาะพี่น้อง อ่อมกบเลย <laughs> คือเป็นเครื่องๆแบบนึง เหมือนข้างครับพี่น้อง จวดครับ เดี๋ยวข้ามกันพี่น้อง อิ่มแล้วมัน <laughs> เบิดพอดี เอาพี่น้องสาวแล้วมือนี้ผมก็มากิน ตำหนวดหมึกเนาะ เผ็ดๆแซ่บๆนัวๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง การกินอาจทุลักทุเลนะเด้อพี่น้อง <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้ผมสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับผม